หลายบ่หน่อย
ซื้อของไทยนี่ยากติ น็อตก็หลาย แป้นก็หนักบ่
เอ้า มันต้อง มีจุดเริ่มต้นเลย
เออจุดตรงๆนั่นแหละ โอ้ยสวย สวยจังเลยนี่เสร็จแล้ว
จะได้ละสวยบ่ล่ะ
สวยสวย เนี่ย มี โอ้ยสวยอ่ะ สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้าเมื่อนี้มาพบกับช่องสาวหลา Channel อีกแล้วเด้อ มาพบมาพ้อกันตอนแลงเด้อพี่น้องเมื่อนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่นะ วันที่9เนาะ วันที่9เด้อพี่น้อง แต่คลิปอาจจะลงเป็นวันที่10หรือ11เด้อพี่น้อง มี PFC ทางสกลนครเพิ่นบอกว่าสาวหลาเวลาลงคลิปนะให้บอกวันที่เดือนปีแน่เพิ่นว่าเมื่อในวันที่9เดือน10เด้อพี่น้องปี2025เนาะ หลังจากที่เฮามาจากมุกดาหารเนาะพี่น้องพากันไปอันเมา
มีเบอร์บ่
<laughs> ไปเหมาตู้มาจากกันโฮมโปรเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นก็เลยสิมาประกอบบัดทีนี้
อันนี้ 6R 6L
มาเบิ่งกันว่าพอเปตตี้สิประกอบออกมาได้แบบใดเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้พากันงงกันอยู่ตอนนี้
6R 6L
<laughs> หาเบอร์หยังพากันหาเบอร์หยัง
เบอร์ห้า
หาเบอร์หาบ่เห็นตอนนี้ <laughs>
ไปใส่
พอเปตตี้ โอ้
โอ้โหประกอบอะไรก่อนเราเอาใส่ร่วมกัน แบ่ง
อ้าว
ตู้ไว้
มาเบิ่งกันพี่น้องสิเป็นจ่าหรือสิเป็นหมู <laughs> อย่าเป็นหมูล่ะ แทมพอดอนปิดอันประตูตัวนั้นเขามาเนี่ยมัน แทมแทม ใจนอใจนอ เออใจนอใจนอ
ใจเด้อใจเด้อ มีของพิงมาดิบ่แม่นแล้วอันนี้ของพอดอนนี่
อันน่ะยาวเลย
อันนี้ตัวนี้กระจกวะนี่
บ่แม่นไม่อันพื้นนั่นเด้
เบิ่งเขาเบิ่งแน่เขาอันน่ะเขา safety เขา safety นะสุดยอด
เขาห้องไว้อย่างดีเลยนะ ตรงเนี้ยเวลาเราบ่ห้องมันก็แทกแตกนะ
มันเป็นไม้ขี้เลื่อย
เขาอัดแมันบ่
ไม้ขี้เลื่อย
เขาอัดแข็ง
เรื่อย
เขาอัดแบบแข็งเลยนี่ เหยียบให้ได้กล่องนมนะบ่ ของเขานะมันใหม่แข็ง
น็อตมันอยู่ไสบัด
มันมีคู่มือให้อยู่ติ มาเบิ่งกันพี่น้องว่าสิพากันประกอบออกมาได้แบบใด หึ อ่ะ จับหน่อย
ทางนี้กินนมบ่
เออให้นี่กินนม เอาไว้เอาหูแต่บัดนี้
อืม หลายสัตว์
อันนี้ช่องซีเมนต์เป็นด้านลุ่มมัน บ่แม่นด้านกระจก ພີ່ນ້ອງ แกะກ່ອງທີ 2 เนาะ ມື້ນີ້ເຮົາຊິປະກອບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເອງ ໂອ້ຍ ບໍ່ຕ້ອງມາຊ່ອຍພໍ່ດອກ.
ໂອ້ຍ
ເອີ ບໍ່ຕ້ອງຊ່ອຍພໍ່.
ບໍ່ໄດ້ ຍິບອີກແລ້ວ
ບໍ່ໄດ້ດອກຄລິບນີ້ເດ້ນີ້.
ແລ້ວມີກ່ອງທີ 1.
ມີຄູ່ມືຢູ່ ຄູ່ມືການປະກອບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາລຸ້ນກັນວ່າພໍ່ແພັດຕີ້ຊິປະກອບອອກມາໄດ້ແບບໃດ.
ຄືແບບຄັບ.
ເຫຼືອບໍ່?
ເຫຼືອ
ເຫຼືອຄັກໆ.
ໃຫ້ຄັບພໍ່.
ແຖມ
ຂອງໄທເຂົາແຖມເດ້ ເຂົາຢາກເຫຍ.
ຂອງໄທຈ້າ. ນີ້
ໂຕເປັນໂຕ
ມີຄູ່ມືປະກອບເນາະພີ່ນ້ອງ. ຍິ້ມໜ້າບ້ານວ່າຊັ້ນ ມັນໄດ້ຂອງໄທ ໄດ້ຂອງ
ຫຼາຍແຜ່ນເລີຍແຫຼະ ແຜ່ນ 1 ແຜ່ນ 2 ແຜ່ນ 3
ພີ່ນ້ອງ.
ເອົາພີ່
ໂອ້ ດຽວໆໆ ໂອ້ໂຫ ເຫັນໄໝ?
ຈະຈົມ
ເອົາໄປພຸ້ນບໍ່ບັດນີ້?
ອ້າວ ວາງລວມກັນແລ້ວກໍປະກອບຖືກປະກອບຜິດອີກ.
<laughs>
ໄດ້ ໃດວະ?
ພໍປະກອບເສັດເນາະພີ່ນ້ອງ ສາວຫຼ້າຊິເອົາໄວ້ໜ້າທີວີແບບນີ້.
ໂອ້ ໄດ້ແລ້ວ.
ປະກອບຕົວໃດກ່ອນ? ກະຈົກກ່ອນບໍ່? ນະ ມັນຮູ້ສຶກວ່າມັນແໜ້ນ. ເວລາຈັບຮູ້ສຶກວ່າມັນແໜ້ນ ມັນໜຳດີ.
ຄືບໍ່ເຫັນ.
ບໍ່ບອກໃຫ້ເອมี่ຂຶ້ນມາຕິ?
ຢ້ານບໍ່ໄດ້ປະກອບ ມັນມີສະຫວ່າງ ນີ້ຂ້າງຫຼັງ ພື້ນສອງ ຫຼັງສອງ. ອັນນີ້ປະຕູບໍ່?
ປະຕູລຸ່ມ.
ເປັນໃດ ຄູ່ມືກໍມີ.
14 ເອີ ມັນຝາດຽວກັນ.
<laughs> ຈັ່ງໃດ?
ອັນນີ້ເລື່ອງ
L
ເຮືອນນີ້ຂ້ອຍຕ້ອງກວດໃໝ່ແລ້ວເນາະເຮືອນ.
ເອີ ກວດໃໝ່.
ເປັນໃດ ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ນັອດມາຫຼາຍໂພດບໍ່? ຂ້ອຍວ່າເຂົາໃຫ້ມາພໍດີ <laughs> ແຕ່ເຈົ້າຊິເຮັດເຫຼືອ.
ຊື້ຂອງໄທຍາກເນາະ. ຫຼາຍກວ່າເນາະ.
ຊື້ຂອງໄທນີ້ຍາກຕິ ນັອດກໍຫຼາຍ ແປ້ນກໍໜັກບໍ່? ໃຄແຕ່ຊື້ຂອງຫວຽດບໍ່?
ຍົກມາຄືແກັດນີ້ໄດ້ ສະບາຍ.
ของไทยเขาละเอียดจ้า กะซั่นสิผ่านมาตรฐานบ่ ก่อนสิเอาขึ้นห้างได้นี่ต้องผ่านมาตรฐาน อันนี้เฮาได้ของห้างเด้เนี่ย บ่แม่นของตลาดนัด เอ้า สามคนแล้วบัดนี้ เอ้า สิได้บ่
เอ้า มันต้องมีจุดเริ่มต้นเลย
เออ จุดเริ่มต้นนั่นแหละ คันแนวได้เริ่มแล้วก็มันก็สิไปต่อได้ อันนี้ยังพากันงงกึบอยู่ เอ้า เอาผู้เดียวดิ งงบ่
เดี๋ยวมันก็เป็นเอง ตู้นี่
เอ้า หลังจากที่งงมาดนอะ กำลังได้ ส่ำลิงได้หมากพร้าว ได้มาแล้วเพิ่นงงบัดนี้
มันหลายแผ่นโพด
นี่มันสิวางเข้ากันอันนี้ แต่อันนี้มันสิค้างอยู่ในน็อตเด้ น็อตสองอัน
มาพี่น้อง สิเป็นจั่งใดต่อไป มาลุ้นกัน
ได้จักชั่วโมงเลย
ยังพากัน
เดี๋ยวลูกนอน
นั่งงงอะ ประมาณชั่วโมงละ
เพิ่งจะเริ่มลงมือ
เอาจนมั่นใจว่าจะไปได้
มาเอาสูตรบ่ มาเอาสูตรก่อน
แล้วก็แต่ประกอบตัวนี้ก่อน
มาพี่น้อง หันน็อตแล้วบัดนี้ เป็นยังไงเลย เบิ่งกันพี่น้องสิเป็นจั่งใด
อ่ะ เดี๋ยวให้ข้อยหาผู้เดียวนี่
ตีไปว่า 7,000 พอได้เลยพี่น้องเอ้ย เหลืออยู่ 10 บาท 6,990 บาทเนาะ
เออ
คือสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแต่อันแรกนี่แหละพี่น้องเอ้ย อันที่สองย่านถ่าประกอบอันแล้วพุ้นแหละจึงสิถ่ายให้เบิ่ง <laughs> คือถ้าว่าถ่ายพ่อแพตตี้เบิดสองอันนี่คืออัน แต่นี่หาเที่ยง <laughs> สองสามมื้อพอดี ไป บ่มีฝาฐานบ่จัน มีเด้เนาะ
นั่นแหละ ในกล่องนี่มันบ่
มาพี่น้อง <laughs> กำลังได้ส่ำนี้
ค่อยแกะค่อยยังไปนี่แหละ
พ่อแพตตี้ต้องใช้สมอง พ่อแพตตี้ว่า ทุกอย่างต้องใช้สมอง
ของดี
ของดี ของดีต้องประกอบยาก
แล้วบ่พอติดน็อต
เบิ่งก่อนบ่
ไปประกอบด้วยเบิ่งก่อน
ฮะ
ไปประกอบตัวนั้นตัวฐานก่อน
เออ
ก่อนเริ่มจากตะลุมไปหาตัวเทิง
แม่นแล้วมันต้องบอก
อันนี้ไปงุ้มตัวเทิงก่อน
ก็นั่นแหละ
มันลงไปประกอบกัน
มันต้องประกอบตัวลุ่มก่อน
เออเป็นหยังต้องกระโดดไปประกอบตัวเทิงซะ
อ้าว เขาเอาเกียร์ไว้หมดเนาะ
ฮะ
เอาเกียร์ไว้หมด
โอ้ยตายเลย ไปโทษเขาเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดมาดีแล้วพวกเจ้านะบ่เป็น <laughs> เขาเจ้าเฮ็ดมาแพง1 2 3ไปอยู่บ่กระโดดไปอันตัวนั้น
ยังว่าอันก็ไปดอกอยู่เมื่อกี้นี้ความจริงมันหนาสิประกอบตัว1
ก่อนนะพี่น้อง
2ก่อนอียังประกอบตัว2
เออ
2ก่อนเห็นปะ
ก็นั่นเราไปประกอบตัวเทิงก่อน เริ่มจาก10แทนที่สิเริ่มจาก1ไปเริ่มจาก10 <laughs> พี่น้องเอ้ยจักสิเว้าได้ไดก็พอไปติ <laughs> กระดาษอยู่ไสเอาอยู่หันว่าซั่น <laughs> กระดาษมันอยู่หันว่าซั่นคู่มือมันอยู่หันว่าซั่น <laughs> โอ้ยเมื่อยนะพอปติ ไผมาอีกแหละบ่เอาเลยได้ บ่เอาแล้วบ่เอาแล้วลายแล้วนี่
นั่นแหละย้อนเหรอ
ยอมแล้ว
อ้าวมาอย่างนี้แหละ
เออมาเมีย
โอ้ย
ไม่ได้ประกอบแล้วมาเนี่ยมันต้องบอลแล้ว
เป็นอย่าง
ไม่
จะได้กินเบียร์คนเลยนะเบิกผัก
ไม่
ประกอบหับจ้างบ่
เออประกอบจ้างแล้ว
<laughs> ได้อ้าย ประกอบไปประกอบมาบ่ตรงหูจ้อยพี่น้องเอ้ย เอ้า
โอ้คนละพัง
<laughs> เฮ็ดผู้เดียวก็งงอยู่ผู้เดียวอยู่นี่แหละ
คนละพังคนละพัง
เฮ็ดอยู่พี่ผู้เดียวงงอยู่ผู้เดียว
พังมัน
อ้ายเนาะ
ต้องหู
สิแล้วจักโมงเด้ตู้หน่วยนี่
เมื่อละ
พี่น้องเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เลยได้น็อตได้ใส่ยังล่ะบัดนี้
ยัง เอาใส่น้ำหลังประกอบก่อนเพราะมันมีอันน่ะเด้อีหยังมันดอก อีหยังมันจัน
หมด
มุดมันมีมุดก่อนดิเขามาใส่น็อตทีหลังบัดนี้
ที่เป็นสั้นเป็นสั้นนะเขาประกอบไปพร้อมกันเลยได้เห็นเขาประกอบนะ
เอา เออแม่นบ่จันเจ้าคือบ่ประกอบพร้อมกัน
เขาว่าเขาสิใส่ไปยาก
ร้อยสาม
อันนี้ชั้นลุ่มตินี่
อันนี้
ชั้นลุ่ม นั่นแหละคนเป็นกับคนบ่เป็นนี่ <laughs> คนบ่เป็นก็งุ่มๆเท่าๆ <laughs>
เป็นเขาเห็นลงเรือนอะไรอะไรเป็นอะไรมืออาชีพเนาะ
เออ แม่น
แล้ว
เขาต้องจัดแบบ
มาจบเดียวกันเหรอ
เรียง ทีละอัน
มันสุดท้ายก็มาจบหมองเดียวกันบ่ติ
อืม ใช่เจ้าของเดียวกันน่ะล่ะ
เออแม่นแม่นแม่นใกล้สิแล้ว
เพื่อนเบาๆอยากสวยเท่าใดพอบ่เข้าไปบ่มีหยังมันก็อ่ะ
แม่นแม่น
แต่ว่าเขาไปข้างในมันแค่คนเดียว
แม่นโอ้ยเบิดเบิดครอบครัว
อืม
นี่ อันนี้คือความสุขเลยนี่ ประกอบไปนำแล้วก็มีความสุขไปนำ
เออ
แม่นสีขาวมันสะอาด
มันอาจรู้มันสิรู้ร้ายขึ้นมาทันทีเลย
แม่น
ก็มีหมองหักแขกเลย
แม่น
แต่ก่อนมองแหงแขก
บ่มีเอาสมมุติว่ามีคนมานะจักสิให้เขาไปนั่งใส่
อืมมีหมองนั่ง
ได้แล้วผ้าหนึ่งได้ผ้าหนึ่งแล้ว ผ้าที่สองแล้วก็ติดอันนะใส่อันนะใส่สั้นข้างบนแล้วก็ติดกระจกบัดนี้
ติดอ๋อบัดนี้โอ้ยสิแล้วเลยเด้
ที่แล้วแล้วนี่
แล้วแล้วอืม
นี่เด็กกระจกก็ได้ สอง
โคมนั่นแหละ
แม่น
ก็มักคักของเฮาบ่เคยมี
แม่นสองได้แล้ว
เฮาระดับใดแล้วอ่ะ
อืมเออ
มันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์แต่ว่าตอนนั้นเกรงใจบ่มีความหนานับถือเธอเข้าใจบ่
อืม เออแม่นได้แล้วขางหนึ่งนี่
ตอนดึกมื้อแรกนี่กลับไปกับเที่ยงคืน
อืมพี่น้องอันสุดท้ายแล้วประเทศนี้ กระจกบานสุดท้ายแล้วจ้านี่ติดมาบเขาหัน
ไปยิมมื้อเช้านี่เธอคิดเบิ่งดู
แล้ว ติดเป็นสองบานแล้วพี่น้อง
ใส่เบิ่งดู
เสร็จแล้วจ้า เอ้า <laughs> นี่ดิ นี่ เอา
โอ้เก่งเก่งเก่ง
เก่งเก่งเก่ง ทั้ง
กรุงเทพมาให้บอก
จัดให้ได้เออเฮ้ยสวย สวยจังเลยนี่เสร็จแล้ว
ได้ละสวยกว่าละ
สวยสวย เนี่ย มี
เออ
โอ้ยสวยอ่ะ หน่วยที่สองแล้วจ้า หอไซส์แหละเนาะ พื้นหลังมันบ่นี่ ตะลุ่มมันบ่นี่ หน่วยนี่เริ่มต้นแต่อันข้างล่างเนาะพี่น้อง หน่วยก่อนเนี่ยเอาข้างบนก่อนว่าจะว่าบ่เขาที่เขาทางเนาะนี่ อันนี้ก็ชิ้นส่วนข้างบนเนาะพี่น้องเนาะนี่ เรามีสร้างในบ้าน ເດິກແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ 3 ທຸ່ມກວ່າແລ້ວຕອນນີ້ ສາວຫຼ້າຊິໄປຫາອາບນ້ຳກ່ອນດອກ. ສ່ວນໂຕນັ້ນເສັດແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ໂຕນັ້ນ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ລິ້ນຊັກໃຫ້ເດີ. ຮູ້ສຶກວ່າໂຕນີ້ໄປໄວເນາະ. ມີປະສົບການແນ່ເນາະ. <laughs> ໂຕທີ 2. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ໂຕທີ 2 ກະໃກ້ຊິເສັດແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ສາວຫຼ້າວາງໄວ້ແບບນີ້ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກຳລັງຊິໃສ່ກະຈົກເນາະພີ່ນ້ອງ. ມາພີ່ນ້ອງ ຕິດຕັ້ງກະຈົກກັນ. ເສັດແລ້ວຈ້າພີ່ນ້ອງຈ້າ. ຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາຈັກໂມງແລ້ວເນາະ? ຈັກທຸ່ມລະຈັນ?
5 ທຸ່ມເຄິ່ງ.
ປາໂຕ ເລີ່ມເຮັດຕັ້ງແຕ່ 5 ໂມງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ 5 ທຸ່ມເຄິ່ງ ເສັດແລ້ວຈ້າ. ລວມນີ້ ພາບລວມກໍຊິປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພາບລວມກໍຈະປະມານນີ້ເລີຍ. ດ້ານຫຼັງກໍເປັນໂຊຟາເນາະ, ດ້ານໜ້າກໍເປັນທີວີ ແລ້ວກໍຕູ້ສອງໜ່ວຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວຫາອາໄຫຼ່ທຳໄມມາໃສ່ບາດທີນີ້. ນີ້ ດ້ານຫຼັງກໍເປັນໂຊຟາແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເວລານັ້ນກໍນັ່ງເບິ່ງທີວີຢູ່ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ພູມໃຈເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ສາວຫຼ້າກໍຊິຂໍຈົບຄລິບສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ. ຂໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ສາວຫຼ້າແດ່ເດີ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ.